ผมก็ให้แอมพูดไปไงว่าเออคราวหลังไม่ต้องมาแล้วอะไรแบบนี้
อ่ะแล้วบอกเขาด้วยว่าไม่ต้องมาแล้วหรืออะไรก็อย่างที่เธออยากบอกเธอบอกไปเลยไม่ต้องมากดดันเขาอะไรเธอก็บอกไปเลย
อืม ครับ
อืม
เพราะด้วยเหตุอะไรเขาไม่อยากจะพูดไม่อยากเจอใครเลย
อืม
อืม
แล้วไม่ต้องพาใครมาอีก
ครับ
อืม
ยกเว้นพี่พี่ใหม่
อืม
แล้วถ้าถ้าคราวหลังตำรวจจะพาจะมาสอบแล้วจะพาทนายมาด้วยอันนี้ได้ไหมครับ
อืม
เขาให้การปฏิเสธไปแล้วไงคะนี่เมื่อเขาการให้การปฏิเสธแล้วเขาไปให้การในชั้นศาลเนี่ยนั้นมันเด็ดขาดแล้วค่ะถ้าคุณต้องมายุ่งยากอีกมันจะเกิดไม่เกิดการยุติธรรมใน
อืม
อืม
กระบวนการสอบสวนมีผลต่อรูปคดีนะ
อืม
อืม
รู้จ๊ะยุกยิกยุกยิกเขาบ่อยๆอ่ะ
อืม ครับ
อ๋อยุกยิกบ่อยๆ
เออเราก็ต้องไม่ได้ไม่ได้ไม่จะไม่ใช้คำนี้นะห้ามใช้คำนี้แบบว่าพอเราเข้ามาบ่อยๆให้ตัดคำพูดดีๆนะ
อืม
เหมือนกับว่า
เดี๋ยวมีดราม่าโดนแล้วนะ
เหมือนกับว่าคนอื่นเข้ามาแล้วทำเขาเครียดใช่ไหม
คนที่เขา ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าถ้าคนที่เขาให้เข้ามาคือจะมี list ชื่ออยู่
อ่า
อืม
อันนั้นก็คือเยี่ยมญาติแต่ที่พี่
อืม
ค่ะ
ก็เป็นทนายส่วนถ้าเป็นหน่วยงานรัฐคือเขาบอกไปแล้วว่าเขาไม่ขอให้การใดๆขอให้การในชั้นศาลก็หวนกลับไปดูหน้านั้นแค่นั้นเอง
อืม อืม อืม
แต่ก็ก็ดีแล้วมาเมื่อวานก็ก็แค่นี้
อืม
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 ที่น้อง
โอเคค่ะ